สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วอยู่คุณสุรชัยแซ่เจียนะครับ มา เล่นกัน อะไรเนี่ย เปิดแบบนี้มาซ้ายหรือเปล่าครับนะมาซ้ายจริงด้วย นี่มาซ้ายก็ต้องเจอแผนทะลวงมาซ้ายนะครับ <laughs> เขาดันมาเลยเว้ย โอเค ไปครับ เลยอีกลำหนึ่ง ดัน ดันนะผม มาซ้ายเหรอ มาซ้ายเหรอ กินครับผม เขาเขาดันยันไม่ได้นะครับ เพราะเพราะว่าผมจะกินเขาละ ผมทิ่มไล่มาซ้ายเลย เรียบร้อยมาซ้าย มาซ้ายน่าจะกระเด็นแล้วนะครับท่านผู้ชม กินครับผม มาเขาต้องดูดีๆนะ คือโดดพลาดเนี่ยโดนทิ่มหนีไม่ได้กลับไม่ได้เลยนะครับ โอเค เขาก็โดดไปตานั้นท่านผู้ชม ไป ไปครับ ไป ทิ่มไปเลย เขาน่าจะเอาไม่ขึ้นตรงนั้นนะ เราดันตัวนี้ยันไว้ก่อนดีกว่า อืม ไปครับผม เดี๋ยวโคนเราจะไปอีกตัวหนึ่ง โอเค ม้าเขาไหลลงมาได้นะครับท่านผู้ชม โอเค เรา ชิงไปก่อนเลยดีกว่า ชิงทิ่มไปก่อนเลยครับ แบบอุดอุดตันไปเลย ให้มันอุดตันไปเลย โอเค กิน เดี๋ยวผมเอาโค้ดอุดนะครับท่านผู้ชม ดันครับ ไม่ให้มาเขากระโดดลงมา มาซ้ายเหรอโดนอัดพื้นที่ พื้นที่เขาน่าจะเหลือน้อยนะครับ เดี๋ยวเราเดินโคนก็น่าจะจบ คิดว่าเขาต้องดิ้นรนพยายามเอาม้ามาต่อหรือว่าก็เอา อ่าโอเค หนีดีครับอยู่ทำไม เพราะว่าเขาสามารถเปิดเอ่อแล้วก็ ลุกเราได้นะครับโอเคผมดันตัวนี้ ล่อให้เขาเอาม้าเนี่ยมาลุกเรือแล้วเอ้ยไม่ใช่มาลุกกินเรือเราจะได้ต่อม้าไปเลยโอเคอย่างนี้ครับผม ไป โคนเราไปทันนะครับ เดี๋ยวโคนเราจะดันขึ้นไป เดี๋ยวดูว่าเขาเดินม้าหรือเดินโคนนะ เพราะว่าเรามีเรือตัวสอดไส้หลายตัวอยู่ครับ อันนี้เลยไม่ซีเรียสมาก นี่ครับคุณสุรชัย เขาเหลือหมาตัวเดียวแล้ว เขาดันโคนนะครับ เราดันขึ้นไปครับ ถ้าเขาดันโคนลงมาผูกเนี่ยผมทิ่มเบี้ยไล่นะครับ โอเค ผมสอดไส้ตัวนี้ท่านผู้ชม เอาเรือมาสอดไส้พร้อมกับดันโคนที่จะกินขึ้นไปตรงๆนะครับ เอาไง เอาม้าตัดโคนไหมหรือว่ายังไง จะดูครับว่าเขาจะทำไง เขาดันตัวนั้นมาครับ ผมดันขึ้นไปตรงๆเลย กินมาครับผม เขาถอยไปตัวนั้นนะ ไปครับ ม้าเราขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง โอเค ไปครับ ม้าเรากระจายกำลัง เดี๋ยวผมจะเอาม้าไปอุดเลยนะท่านผู้ชม ยอมเสียสอง แต่ว่าเราได้ทาง อ่า เขาเตรียมจะซ้อนเรือนะครับท่านผู้ชม ผมกินเรือเขาดีกว่า เขาหนีไปตานั้น ผมกระเถิบครับผม หรือว่าไงดี กระเถิบดีกว่า กินครับผม ผมดันขึ้นไปเลยดีกว่าท่านผู้ชม เขาเอาเรือมาลุกเราได้นะ แต่ผมจะกระโดดกระเถิบมาตรงนี้ โอเค ผมดันลุกนี้ครับ กินโคน บังคับให้เขาต้องเอาโคนมากินแล้วผมก็จะหงายลูกกินงี้ คุณเขาต้องหนีแล้วนะครับ โอเค เอาละ ผมดันเบี้ยขึ้นไปครับ ป้องกันไว้ กินครับผม ไปครับผม โอเค เขาเตรียมซ้อนเรือนะครับ แต่เขายังทำอะไรเราไม่ได้นะท่านผู้ชม ผมดันตานี้ เพราะว่ามีเรือเราอยู่ โอเค ผมลุกตัวนี้ครับผม อืม โอเค ผมซ้อนครับ เฮ้ย ร้ายกาจว่ะ เขาจะมาลุกเราอีกทีนึงเราก็จะจนแล้วนะเนี่ย อืม อือฮึ เราลุกตัวบนไปก่อนดีกว่าครับ ไม่ทันว่ะท่านผู้ชม นะ ดังนั้นผมต้องถอยลงมาเรียบๆ เดี๋ยวต่อเรือเขาสักลำน่าจะดีขึ้นครับผม โอเค มาปิดครับ โอเค เราโดนโคนฟรีนะท่านผู้ชม มากิน ไป โอเค ไปครับ ขึ้นไปครับผม เขาลุกตัวนั้นได้นะครับ นะผมลุกตัวนี้ไปก่อน ไปครับ อืม งั้นผมลุกเขาไปทีนึงก่อน กินมาครับ ถ้าผมกินไปเลยผมจะชนะไหมเนี่ย อ่ะลองดูอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวดูว่าเขาจะลุกตรงไหนนะครับ ตอนนี้มาเขาขาดอยู่ โอเค เขายอมเสียมาท่านผู้ชม แต่ว่าเขากินเรือเราได้นะ ไปครับผม โอเค ไป ไปอยู่กับกองเบี้ยของเรากันดีกว่า ไปครับ ไป หงายไปเลย ดันกันไป ทิ่มกินเรือไปเลยครับ เขาต่อเรือนะครับ เราไม่ต่อนะครับ เราวิ่งขึ้นไปข้างบน ไปครับ ลุกทีเขาพังกันนะครับท่านผู้ชม อืม ถือว่าเขารู้งาน ไปครับ ไปครับ เขาน่าจะเตรียมแย่ง เอ่อ เตรียมแยงผมท่านผู้ชม น่าจะเตรียมแยงผมแหละ เอ่อ ผมลุกไม่ได้ ผมรีบเดินขุนเลยดีกว่า ผมรีบเดินขุนครับผม ถ้าเขากินเบี้ยผม ผมเอาเบี้ยคล้องขุนเขานะครับ เอาไงคุณสุรชัยคุณจะหมดเวลาแล้ว คุณต้องรีบตัดสินใจแล้วนะครับ โอเค เขาดันตัวนั้นนะครับ ซึ่งโอเค ถือว่าเป็นแต้มที่ถูกต้องนะครับ ต้องดันตัวนั้นถูกแล้ว อืม ไป ผมดันตัวนี้ เขาน่าจะหมดเวลานะ อืม กินครับผม โอเค อ่ะ ผมเปิดลุกเข้าไป โอเค เขาหมดเวลาก่อนนะครับ